มีคนแก่
ถ้าบ่มีคนหรอกอะไป ดูลูกทัวร์ยัง ลูกทัวร์ปลอดภัยหรือยัง ตำแหน่งลูกทัวร์ยืนอ่ะ
เจ้าไม่มาดูไกลๆจะได้มองเห็นใบไม้ไฟฟ้า
โน่นนั่น
อันไหนก็ได้สิ
เอานี้ละกัน อ่ะขึ้น เร็วเร็ว เราจะไปแล้ว
อันไหนนี่ อ่ะเคยมาขึ้น
ไปนั่งเลย
ไปย่าง
ขึ้นนั่งเลย
พี่ตาขอนั่งพี่ตาขอนั่ง แม่ดึงหน้าต่างลงให้หน่อย
ฮะ
ดึงหน้าต่างลงให้หน่อย
ต้องดึงขึ้นนะสิ
ไม่ อยากปิด ดึงลง
ก็เดี๋ยวเจ้าหน้าที่มาก็ให้นั่ง
นั่นแหละดึงลงเลย
เออกด
เดี๋ยวถ้าเกิดโทรศัพท์พัดมือ
ทำไมมันต้องบีบว่าแม่นติ